ผู้หญิงทำมาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
ได้ไหม
นี่ จะทำปลานิลอบโอ่งใช่ไหม
อ๋อหนูจะทำปลานิลอบโอ่งแล้วหนูหนูต้องเป็นแบบ number one เลย
เจ้าแรกในโลก
เจ้าแรกในโลกก็สิขายดิบขายดี
ขั้นตอนแรกต้องเลือกถ่านให้ดีก่อน
ต้องเลือกยังไงจะรู้
เออเออเดี๋ยวเจ๊บอกให้เอาต้องเอาแป้งมา
เดี๋ยวนะ จะเลือกถ่านแล้วแป้งไปทำไม
มันเป็นเคล็ดลับนะ
อย่าสงสัยเหรอ
เออเดี๋ยวจัดให้
ยังไงวะเจ๊เออ
การเลือกแป้งที่ดีมันต้อง
ทำไมต้องเอาแป้งไปโรยวะ
งงนิดหน่อยนะเนี่ย
ทำไมนะเจ๊ แล้วยังไงต่อ
ใช่
ทำไมอ่ะ
นี่เลือกทานนะไม่ได้มาขูดหาเลขเจ๊
ว้าย
ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
อะไร ว้าวมาแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องถ่านเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน เอาแป้งมาโรยหาเลขด้วยนะคะ จริงๆ ถ้าจะพูดเรื่องถ่านนะต้องไว้ใจคนนี้ น้องคิงค่ะจากร้านไก่อบถังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องคิง
สวัสดีครับ
วันนี้คิงเด็ดมากเลยจัดไก่มากี่ตัวลูก
วันนี้จัดมา ยี่สิบ ตัวครับผม
ยี่สิบตัว
แล้วไก่อะไรนะลูกไก่อบ
อบถังครับ
ไก่อบถัง
ใช่
เดี๋ยวนะไก่ลูกเนี่ยต้องกินคู่กับถ่านแล้วลูกนี้
ไม่ใช่ครับเอามาอบครับ
อ๋อ
แล้ววิธีการเลือกถ่านยังไงลูกอบไก่ต้องใช้ถ่านอะไร แล้วอบปลาต้องใช้ถ่านอะไร
การย่างปลาก็ต้องใช้ถ่านก้อนเล็กถ้าเกิดใช้ก้อนใหญ่เนี่ยเนื้อปลามันมันอ่อนครับมันจะทำให้ไหม้ไวครับ เพราะว่า
หนังไหม้
ใช่ครับถ้าเกิดว่าถ่านก้อนเล็กเนี่ยจะทำให้เปลวไฟมัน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 น้อยแต่ถ้าถ่านก้อนใหญ่จะทำให้เปลวไฟมันมันเยอะครับแล้วก็สูงครับไก่กับปลาก็จะไม่เหมือนกันครับใช่ครับก็ต้องต้องอยู่ที่ไซส์ครับ
เป็นไม้อะไรลูก
เนี่ย
ต้องเลือกไม้อีกไหมลูกถ่าน
ใช่ครับต้องเลือกครับอย่างที่ผมใช้ผมใช้ไม้มะขามเทศครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีๆก็ไม้กงกลางครับ
มองออกแล้วมันเป็นถ่านไปแล้วหนูจะรู้เหรอว่าเป็นไม้อะไร
ตามจริงผมแยกไม่ค่อยออกครับแต่ว่าผมมองที่เนื้อมากกว่าครับถ้าเกิดเนื้อเนียนๆเนี่ยก็คือจะทำให้ว่าไหม้ดีครับ
นี่ไงถ้าอย่างนี้เนี่ยเนื้อเนียนแม่
คิงและที่อันมันแตกแปะๆอันนั้นอ่ะ
ก็คือเนี่ยครับอย่างนั้นนะครับจะทำให้แตกๆ
ด้วยความที่หนูแบบไม่เคยมีความรู้เรื่องถ่านแล้วดันไปอยู่ไปไปอยู่อเมริกา
รู้เพราะเราเป็นคนไม่เอาถ่าน
ไม่จะเล่าให้ฟังไปอยู่อเมริกาแล้วมันจะมีเตาผิงไฟไอเราอ่ะเขาไปซื้อเขาไปซื้อไม้ไม้ในซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะมีไม้ถ่านเราก็นึกว่าถ่านอะไรก็ได้ bobby ซื้อไปเถอะอี bobby ก็บอกแม่ไม่แล้วเราเป็นคนไม่ฟังผัวเฮ้ยอันถูกสิมึงจะไปซื้ออันแพงทำไม
นี่คือแม่เรา
เออแล้วไปถึงพอไปถึงนะก็เอาใส่เลยแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ นอนไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งรู้ว่าถ่านมันก็มี
มันก็ต้องแยกประเภท
เอ๊ะเคยได้ยินแต่ไก่อบโอ่งเมื่อก่อนหนูทำอบโอ่งป่ะลูก
เมื่อก่อนก็ใช้โอ่งครับแรกๆเลยครับ
แล้วทำไมถึงมาเป็นอบถัง
นะลูก
มันย้ายยากครับ
มันหนัก
ใช่ครับเวลาเพราะว่าผมขายในตลาดครับเวลาผมต้องยกต้องยกไปแล้วก็ยกกลับทุกวันครับพอยกหนักๆเข้าเงี้ยมันก็เริ่มแตก
แล้วแล้วอันนี้อันนี้ใครแนะนำเลยต้องเป็นแบบนี้
อันนี้จริงๆผมผมเห็นใน YouTube ครับแต่ที่ผมไปดูมันเป็นถังถังเหล็กครับใน YouTube ผมก็เลยมาประยุกต์ใช้เองแล้วแต่ผมมองว่าถังเหล็กอ่ะบางทีมันใช้ไปแล้วมันนานๆจะเป็นสนิมผมก็เลยเลือกเป็นสแตนเลสครับ
อ๋อหนูประกอบเอง
ใช่ผมเป็นคนทำเองครับ
ลงมือประกอบเองด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปจ้างใครเขาแล้วแล้วมันอบได้ทีกี่ตัว
หกตัวครับ
ถังสแตนเลสใบนี้แหละค่ะคือบ่อเงินบ่อทองที่น้องคิงใช้ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวจากเมื่อก่อนที่เคยทำไก่อบโอ่งแต่ว่ามันลำบากเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหนักมากเคลื่อนย้ายทีหนึ่งโอ้โหอย่าให้พูดถึงยิ่งถ้าไปขายตลาดนัดเนี่ยมันต้องจอดรถอีกที่ขายอยู่อีกที่แล้วแหมถ้าเจอฝนตกละก็วันนั้นเนี่ยถือว่าวินาศสันตโลสำหรับน้องคิงเลยล่ะค่ะน้องคิงก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะหลังจากนั้นก็ได้ไอเดียจาก YouTube ค่ะขอเปลี่ยนจากโอ่งมาเป็นถังสแตนเลสโดยที่น้องคิงเนี่ยทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะและเพราะถังใบนี้ที่ทำให้น้องคิงลืมตาอ้าปากได้ด้วยยอดขายวันละ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ว้าวน้องบอกอย่างภาคภูมิใจค่ะว่ารอดพ้นโควิดมาได้เพราะถังสแตนเลสใบนี้แหละค่ะ
คนไม่ต้องรอนาน
ผมขายวันละห้าสิบตัวครับ
ตอนนี้เหรอลูก
ใช่ครับผมแล้วก็มีข้าวหน้าไก่อบด้วยครับ
ด้วยความที่อบแบบนี้ทำให้เนื้อไก่
มันฉ่ำ
ฟูฟูฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำนะ
ขายวันหนึ่งตกได้เท่าไหร่ลูก
อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น หมื่นต้นๆประมาณนี้ครับ
ถ้าเป็นวันที่ยุ่งๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับผม
คักหน่อยก็จะเป็นหมื่นนะ
ใช่ครับ
หักต้นทุนแล้วเหลือกำไรประมาณ
กำไรอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช่ครับก็ประมาณ
ค่าแรงตัวนี้ให้คุณผู้ชมทายว่าตัวละเท่าไหร่เฉลยตัวละ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ไม่แพงนะตัวใหญ่นะเนี่ย
จะซื้อครึ่งตัวก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับขายทั้งครึ่งตัวแล้วก็เป็นตัวใช่ครับ
ได้เจ็ดสิบ
ที่เอามานี่เราสามารถชิมได้ใช่ไหมลูก
กินได้ครับ
ชิมเลยหนู
ขออนุญาตยังมีน้ำจิ้มให้เสร็จสับเลยใช่ไหมคิงจ๋ามาทานด้วยกัน
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานครับพี่แล้วก็ซอสเทริยากิแล้วก็มีน้ำจิ้มเผ็ดทางด้านนี้ครับแล้วแต่ว่า
เห็นไหมเขาก็มีหลายหลายแบบให้
คุณแม่ชอบแบบ
แล้วอย่างนี้ที่ที่เป็นแบบว่าข้าวที่มันโปะข้าวเงี้ยคิงขายไง
อันนี้ถาดละสามสิบบาทครับ
อ๋อสามสิบบาทแล้วเนี่ยลูก
สี่สิบห้าบาทครับ
ไก่เนี่ยคิงก่อนที่คิงจะไปอบในในถังเนี่ยหนูก็ต้องแบบเขาจะหมักก่อนใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับต้องหมักก่อนครับ
ต้องหมักนี่เอาสูตรมาจากใคร
สูตรเนี่ยคือพี่ที่รู้จักกันเขาให้มาครับชื่อพี่เล็กครับ
ให้มาฟรีๆเลยเหรอลูก
ใช่ครับผม
น่ารักจังเลยอ่ะ
เขาสงสารผมครับพี่
หนูไปขอเขายังไงอ่ะ
คือตอนแรกผมก็แย่ๆครับผมแต่ก่อนผมขายของทะเลครับผมขายไม่ดีทีนี้ผมผมไม่อยากจะเปลี่ยนของขายครับตอนนี้ไก่อบโอ่งเนี่ยผมว่าน่าจะ work
ขายง่ายกว่า
ใช่ครับผมว่ามันน่าจะคนน่าจะนิยมกว่าเนี่ยผมก็เลยไปขอสูตรพี่เขา
ใครใครเป็นคนที่ทำไอ้ตัวหมัก
คุณแม่ครับคุณแม่เป็นคนทำให้ครับน้ำจิ้มด้วยครับ
แล้ววันนี้มาด้วยนะวันนี้มาด้วยอยู่ตรงนี้คุณแม่สวัสดีค่ะ
เห็นมีเถียงก็คิงด้วยไม่ใช่หรอ
ค่ะ
ว่าแบบแม่จะเอาสูตรแม่คิงจะเอาสูตรคิงอะไรเงี้ยยังไงคิงยังไง
ตอนที่ทำไปแรกๆเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ครับแล้วทีนี้ก็จะมีคำคอมเมนต์มาเยอะของลูกค้านะครับพอพอเยอะๆเข้าผมก็ต้องไปบอกแม่ให้แม่ต้องต้องเติมตรงนี้ตัดตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับแรกๆคุณแม่เขาก็จะเถียงเขาก็แบบจะเอาหลักเดิมเงี้ยครับแต่ผมบอกว่า
อันเดิมอร่อยแล้ว
ต้องเชื่อผมนะเพราะว่าลูกค้าเป็นคนทานลูกค้าเป็นคนคอมเมนต์มาครับเราเราต้องปรับปรับไปเรื่อยๆ
คิงก็เอาลูกค้ามาอ้างแน่
แต่อร่อยจริงๆด้วยน้ำซอสแล้วก็ตัวไก่หอมแล้วก็นุ่มนุ่มฟูพี่สุขาเมื่อกี้เราชิมสองคนแล้วแต่เห็นบอกว่ากว่าจะมาขายไก่เป็นเรื่องเป็นราวกว่าจะนิ่งได้เนี่ยเราก็เฟี้ยวไม่ใช่เล่นใช่ไหม
ก่อนจะมาเป็นพ่อค้าขายไก่อบคิงเคยมีอดีตที่เกเรถึงขนาดว่าทำให้แม่เสียใจสุดๆมาแล้วค่ะเขาทำเรื่องอะไรไว้และทำไมถึงคิดได้ช่วงหน้ามาฟังกันต่อค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดยโทมิผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นพื้นสะอาดหอม
จะมาขายไก่เป็นเรื่องเป็นราวกว่าจะนิ่งได้เนี่ยเราก็เฟี้ยวไม่ใช่เล่นใช่ไหมแม่ถ้าเต็มสิบให้ความดื้อเท่าไหร่ตอนอายุสิบเจ็ด
บอกก็ได้เหมือนกันสุดๆเลย
สุดๆเลยบอก
สุดเลยใช่ไหมแม่สุดเลยเห็นไหม
แม่ใช้คำว่าสุดๆเลย
บอกว่าตอนอายุสิบเจ็ดคือทำผู้หญิงท้อง
ใช่ครับ
ทำยังไงลูก
ความรู้สึกตอนนั้นตกใจไหม
ครับก็ตกใจครับแล้วก็เครียดในความที่ว่าเรายังเป็นเด็กอยู่นะครับ
ใช่
บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเลี้ยงตัวเองได้ไหม
ใช่
แต่เราก็ต้องต้องหาเลี้ยงอีกอีกอีกชีวิตแล้ว
แล้วแล้วแล้วตอนนั้นคิดยังคิดอยากเคยมีแวบไหมแบบนี่พากันไปเอาออกหรืออะไรมีไหมลูก
ไม่หรอกครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาจะสอนเรื่องพวกนี้ตลอดว่า
ตอนนั้นแม่รู้ไหม
รู้ครับเพราะว่าผมไม่ไม่ปิดบังแม่อยู่แล้วครับ
แม่เสียใจไหมพอเขาเรื่องนี้มาบอกแม่
ก็เสียใจอยู่นะคะก็อยากให้เขาเรียนแต่เขาไปทำอย่างนั้นแม่ก็เสียใจค่ะ
ยังเด็กแม่เนาะ
แล้วแม่ ไงอ่ะแล้วพอพอเรื่องมันเกิดแล้วอ่ะแล้วแม่แนะนำลูกว่าไงคะ
แม่ก็ว่าไม่เป็นไรผิดแล้วก็ผิดไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่แม่ก็ว่าอย่างนี้
แก้ไขกันไป
นี่คือคำพูดที่ที่แม่ทุกคนพูดหมดลูกต่อให้ลูกจะแบบจะหลงทางหลงผิดหรือในช่วงวัยคะนองขนาดไหนสุดท้ายแม่ก็บอกไม่เป็นไรถ้าหลงผิดแล้วไม่เป็นไรหลงไปกลับมาใหม่แล้วเรากลับมาได้ตอนไหน
หลังจากนั้นไม่กี่วันแล้วครับ
คิงก็ไม่ทำอีกเลยไม่พลาดอีกเลยใช่ไหมลูก
ทำไมหัวเราะ
ทำไมหัวเราะล่ะลูก
ผมก็เกเรไปเรื่อยแหละครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ
หลังจากสิบเจ็ดทำท้องมีอีก
ก็มี
สิบแปดทำท้องอีก
ครับผมประมาณสักยี่สิบมั้งครับถ้าจะไม่ผิด
ยี่สิบ
ครับประมาณ
พอเขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้างเขาเริ่มตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
จบมสามมา รับจ้างก่อนครับรับจ้างเป็นพนักงานซักรีดในโรงพยาบาลครับวันนั้นตอนนั้นได้ค่าแรงวันละสองร้อยสิบบาทเลยครับก็ทำอยู่ได้สักปีหนึ่งได้ครับแล้วก็แล้วก็ออกมาแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆครับ
แล้วทำไมมามาคิดขาย
มาที่ค้าขายอะลูก
พอถึงจุดหนึ่งที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าหนึ่งค่าแรงมันได้ไม่มากพอเท่ากับค่าใช้จ่ายเราแล้วและอีกอย่างหนึ่งผมก็มองว่าวุฒิผมมันไม่สามารถที่จะไกลไปมากกว่านี้แล้วผมก็คิดว่าต้องหาอะไรที่ว่ามันมันได้รายได้เพิ่ม
ก็ต้องค้าขาย
ค้าขายแรกที่เราค้าขายคือค้าขายอะไร
ขายหอยครับ
รอดไหมลูกรอดไหม
คิงเคยคิดว่าชีวิตเราวนเวียนอยู่กับตรงเนี้ย
ครับผมก็ล้มลุกคลุกคลานกับหอยมาหลายปีเหมือนกันครับ
หอยอะไรลูกขายหอย
หอยแครงหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรมครับ
ก็อยู่ได้
หอยสด
ใช่ก็พออยู่ได้ครับผมขายอยู่ประมาณแปด แปดปีเก้าปีได้ครับ
โอ้ก็นานนะ
ตั้งแต่อายุสิบหกเลยครับพี่
แล้วทำไมเปลี่ยนมาเป็นเจ้าไก่เนี่ยจ๊ะ
ก็ช่วงหลังมานี้ของทะเลมันราคาสูงมากครับ
ครับ
แล้วพอราคาสูงปั๊บเนี่ยแล้วเราขายเราก็ต้องอัพราคาขายเพิ่มเพิ่มขึ้นพออัพราคาปั๊บเนี่ยลูกค้าก็ซื้อได้น้อยลงครับทีนี้ยอดขายเราก็เลยลดลดลงพอลดลงปั๊บกำไรเราก็ลดลงไปด้วยใช่ครับมันก็เลยแบบเริ่มแย่มันไม่ไหวก็เลยต้องปรับเปลี่ยนครับพี่
ทุกวันนี้คิงต้องดูแลใครบ้างลูก
ก็คือตอนนี้ก็คือผมอยู่กับลูกหนึ่งคนครับลูกคนโตเนาะแล้วก็มีอยู่กับแม่ครับครับผมแล้วแล้วก็มีลูกอีกสองคนแต่ว่าอันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยครับแต่ก็
หนูมีลูกทั้งหมดกี่คนนะ
สามคนครับ
สามคน
ใช่ครับ
ต้องส่งเสียทุกคน
ใช่ครับ
เขารับผิดชอบมากค่ะพี่สุขาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมตัวคุณแม่เองก็ก็ป่วยคุณแม่เป็นอะไรคะ
เป็นไขมันในเส้นเลือดแล้วก็เป็นภูมิแพ้ค่ะ
คุณแม่ทำงานหนักไม่ค่อยได้ครับทำงานหนักแล้วก็จะหน้ามืดครับ
แล้วหนูก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเคยแบบไม่มีตังค์แล้วก็ไปเอายานี่คือแทบจะไม่ไม่มีตังค์ไปเอายา
ใช่ครับบางทีเนี่ยคุณแม่ไม่ไม่สบายเนี่ยอยากจะพาแม่ไปหาหมอบางทีเงินมีน้อยเนี่ยบางทีเรายังยังไม่กล้าไปเลยกลัวว่าเงินจะไม่พอค่ายาไงครับมีหลายครั้งครับหลายครั้งที่เป็นอย่างนั้นครับ
มันก็เลยทำให้เราต้องดิ้นรนแล้วก็มาอยู่ในจุดเนี้ย
ลูกแม่เป็นเด็กที่มีความคิดนะเนาะคุณแม่นะเขาคิดอยู่ตลอดเวลาเลยเออเออเขาจะทำอะไรดีทำมาค้าขายไงดีเป็นลูกจ้างลูกจ้างเงินเดือนก็เท่านี้เออแบบมันก็ไม่พออะไรเงี้ยคือเขาคิดอะเนาะเป็นคนที่วางแผนชีวิตอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดเรามาค้าขายแล้วเป็นเจ้านายตัวเองเงินมันก็จะได้มากกว่าที่เป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยนะเออ
เหนื่อยสำหรับตัวเองดีกว่าเหนื่อย
เวลาเหนื่อยเวลาท้อหนูให้กำลังใจตัวเองยังไงอะ
ผมจะชอบชมตัวเองครับเวลาผมทำอะไรได้แล้วผมจะชอบชอบบอกตัวเองว่าเก่งจังหวะผมรู้สึกมีกำลังใจครับ
เขาไม่ดูถูกตัวเองดีนะ
เออเนาะดี
แล้วผมก็มองไปที่ครอบครัวครับก็จะได้กำลังใจครับ
แม่สอนอะไรที่จำขึ้นใจเลย
ออกแนวว่าว่าลูกผู้ชายนี่ห้ามอ่อนแอครับต้องเข้มแข็งเป็นแม่แม่ยังทำได้
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหรอกเขาเรียกเป็นวิธีการกระตุ้นของแม่
ครับ
พี่สุสอนลูกผู้ชายยังไง
ของหนูเนี่ยนะหนูแบบเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นเพื่อนมากกว่าแต่ว่าแต่เคยไฟท์กันนะเรื่องสูตรอาหาร เพราะว่าเขาจะเป็นคนอยู่หน้าร้าน รับออเดอร์ลูกค้าแชทเป็นแอดมินเขาจะรับคำติชมจากลูกค้าทั้งหมด เราก็จะคงเนี่ยเหมือนแม่นี่แหละ เหมือนน้ำพริกเหมือนปลาร้าเนี่ย
ก็รสฉันดีแล้ว
นี่มันต้อง original แบบนี้แบบนี้จนสุดท้ายต้องปรับตามเขาเพราะว่าลูกต้องตามใจลูกค้า
เขาเป็น คนคุยกับลูกค้า
คิงอายุเท่าไหร่แล้วลูกตอนนี้
ยี่สิบเจ็ดครับปีนี้
ถ้าเกิดในในในความคิดของพวกเราสี่คนเนี่ยยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าเด็กอยู่นะแม่เนาะ
ใช่
เราคิดว่ายังเด็กอยู่นะ แต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าความคิดเขาก็เกินอายุเออเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคิงและคิงคิดว่าตรงเนี้ยครอบครัวของคิงเนี่ยอะลูกสามคนคิงพอยัง
คิดว่าน่าจะพอแล้วครับพี่
หมายถึงหมายถึงลูกอะพอแล้ว
แล้วเพื่อนวัยเดียวกันเวลาเขาไปเที่ยวเล่นอ่ะเรามองเขาไหม
ครับเห็นครับเวลาผมนั่งขายของอยู่หน้าร้านบางทีเพื่อนขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านกันเยอะแยะครับประจำเลยผมก็มองบางทีก็คิดว่าเออน่าอิจฉาจังชีวิตพวกเขาแต่แบบสุดท้ายแล้วผมก็ต้องทำงานแล้วและไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วย
นับถือหัวใจเธอจังเลย
คิงคิงรู้ไหมว่าเพื่อนๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วเห็นคิงขายไก่เพื่อนๆอ่ะก็อาจจะนึกอยู่ในใจว่าทำไมกูทำแบบไอ้คิงไม่เป็นวะ
เออ
เชื่อป่ะ
เขาก็ต้องคิดย้อนกลับ
มันทำไมมันเก่งจังวะ
ต้อง
ทำมาหากินได้วะ
ไม่ไม่เท่าที่ดูอ่ะเขาเป็นเด็กคิดบวกคุณแม่ถ้าคนไม่คิดบวกนะเขาจะไม่ให้กำลังใจตัวเขาเองหรอกถูกป่ะในเมื่อลูกเป็นคนคิดบวกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคิงก็ต้องคิดอย่างที่พี่สุพูดนั่นแหละแต่เรื่องลูกก็พอแล้ว
ไอ้นี่เขาวกเข้ามาตรงนี้จังเลยเขามีความฝันฝันว่าอะไร
ก็อยากจะมีรายได้ที่ว่าที่ว่ามั่นคงแล้วก็ผมไม่ต้องการอะไรมากมายขอแค่มีเงินเก็บที่เยอะๆไว้ดูแลครอบครัว
เขาบอกเขาอยากส่งลูกทั้งสามคนเรียนให้จบสูงๆแม่จ๋าภูมิใจไหม
ค่ะภูมิใจค่ะ
แม่เคยรู้สึกว่าครั้งหนึ่งที่คิงอ่ะชิงสุกก่อนหามมีลูกในวัยที่ไม่เหมาะสมแม่เสียใจแต่แม่เป็นต้นกำเนิดของพลังงานคิดบวกของคิงเพราะแม่บอกว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้นลูกจะไม่หายเกเรแล้วก็จะไม่รู้สึกสำนึกแล้วก็มีวันนี้แม่เป็นคนพาลูกคิดบวกชื่นชมในวิธีการเลี้ยงดูของแม่แล้วก็ชื่นชมในวิธีการคิดของคิงที่คิงเติบใหญ่มาถึงจนบัดนี้ถ้าเราจะไปกินไก่
ที่ไหนลูก
บอกเจ๊คนนี้เนี่ย
ฝากร้านเลย
ผมขายอยู่นครชัยศรีครับจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลนครชัยศรีครับติดต่อได้ที่ศูนย์ หก สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้าครับ
มีอยู่อย่างหนึ่งสงสัยตั้งแต่เชิญคิงมายืนตรงนี้เป็นอะไรกับสายยันไหมลูก
เสียงดีเหรอ
เสียงเหมือนเลยพี่หรือยังไง
ไม่เสียงเขาแหบแล้วคือบุคลิกเขาน่าเป็นนักร้องมากคิงชอบร้องเพลงไหมลูก
ชอบไหม
ครับผมเคยไปตอนที่ว่าทำงานนะผมผมเคยไปรับจ้างร้องเพลงหน้าผับก็ก็เคยมี
น้องคิงเป็นนักสู้ค่ะเขามีภาระเยอะต้องเลี้ยงดูหลายชีวิตเลยทุกวันนี้น้องคิงลืมตาอ้าปากจากอาชีพไก่อบถังซึ่งสิ่งหนึ่งที่น้องคิงไม่เคยลืมเลยก็คือพี่เล็กค่ะผู้ที่ให้สูตรไก่อบมาแบบฟรีๆหากไม่มีพี่เล็กคอยช่วยเหลือในวันนั้นก็ไม่มีคิงไก่อบถังในวันนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกพี่เล็กที่เป็นเจ้าของสูตรน้ำหมักนี้
คืออยากจะบอกเขาว่าผมขอบคุณเขามากครับ แล้วก็ทุกวันนี้ผมไม่เคยที่จะไม่คิดถึงพี่เล็กครับ เวลาผมได้กำไรกลับบ้านเวลาที่ผมมีเงินได้ไปใช้จ่ายกับครอบครัวเนี่ย พี่เล็กคือเขาเรียกว่าอะไรพี่
คนสำคัญ
ใช่ครับ แล้วก็เหมือนผม ผมแบบเทิดทูนเขาอยู่ตลอดเวลาครับครับ
พี่เล็กก็คือแม่ค้าขายของที่อยู่ข้างๆร้านน้องคิงค่ะ เป็นคนที่มีบุญคุณที่ให้สูตรกับน้องคิงทำมาหากินแบบฟรีๆวันนี้น้องคิงได้บอกขอบคุณพี่เล็กไปแล้วนะ ส่วนพี่เล็กก็มีอะไรจะมาบอกกับน้องคิงเหมือนกันค่ะ
เออตอนนั้นเห็นน้องเขาลำบากภาระก็เยอะ เราก็เลยให้สูตรน้องเขาไป เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวน้องคิงว่าจะทำอาชีพนี้ได้มามาขายแข่งกับเรา และพอเห็นน้องเขาตั้งตัวได้เราก็รู้สึกยินดีกับน้องรู้สึกสิ่งที่ให้ไปไม่สูญเปล่าขอให้น้องคิงขายดีๆแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ เป็น ลูกที่ดีแล้วก็ดูแลทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
คุณผู้ชมแวะไปอุดหนุนน้องได้นะคะตามเลขหมายเลขโทรศัพท์ตามสถานที่น้องบอกไปคนดีๆแบบนี้เราต้องช่วยกันสนับสนุนวันนี้ขอบคุณคุณแม่แล้วก็ขอบคุณน้องคิงค่ะ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนี่เป็นตัวอย่างของคนทำกินอีกหนึ่งคนอีกหนึ่ง generation
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะไปพบกับสาวสวยสาวสวยคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะเธอเป็นสาวสวยมีมงค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
คนอะไรไม่รู้ยิ่งเจอยิ่งสวยวันนี้อายุ สี่สิบเก้า แล้วแต่ยังสวยสมมงอยู่ขอต้อนรับนางสาวไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณออนอนงปัญญาวงศ์จ้า
สวัสดีค่ะ
อันหนึ่งที่ตรึงใจที่สุดคือรอยยิ้ม รอยยิ้มของน้องออนนี่แบบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องออนว่าคนไทยเนี่ยมีเสน่ห์อยู่ที่รอยยิ้มเพราะว่าเราเวลาเรายิ้มเนี่ยมันออกมาจากข้างในเราจริงๆไปแต่ปาก
ลอง สอบลองสิคุณแม่ก่อน
เนี่ยได้ พี่สุอะคะพี่สุพี่สุก็ยิ้มสวยนี่ไงแล้วนอกก็จริงอ่ะ
เออ
อ๋อนะเวลาเขายิ้มนะเขายิ้มทั้งหน้าตาเขาก็ยิ้ม
เขายิ้มแล้วตาเขาไปด้วย
น้องออนถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มาหากินตัวจริงคนหนึ่ง ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็มีร้านเสื้อชื่อว่าร้านออนอนงค่ะวันนี้ก็สวมเสื้อของที่ร้าน
ของตัวเอง
นี่คือแบรนด์ของ
หนูแล้ววันนี้หนูก็เอาน้ำอบแบบไทยๆมาฝากด้วย
ขอบคุณค่ะน้องออน
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าแบบว่าอยากจะส่งน้ำพระ
อันนี้น้องออนทำเอง
ใช่ค่ะที่ร้านค่ะที่ร้านทำ
หนูทำอะไรอีก
ตอนนี้นะคะก็มีแป้งเป็นแบรนด์ของตัวเองเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเรื่องของความสวยความงามหยุดไม่ได้จริงๆนั่นก็คือแป้งผสมรองพื้นชื่อว่าออนอนงค่ะนี่
ชื่อตรงตัวเลย
ที่บอกก่อนเลยว่าถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่ร้านเนี่ยได้ราคาปกติ แต่วันนี้ที่รายการนี้เท่านั้นเนี่ยราคาพิเศษเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ เจ็ด แปด แปด วันนี้เราให้แป้งไปเลยสามตลับ กันแดดผสมรองพื้นอีกหนึ่งขวดเนื้อใยไหมสร้อยพร้อมต่างหูเนี่ยค่ะเป็นมุกอีกหนึ่งชุด รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่หน้าจอคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณไม่ต้องจ่ายนะ คุณจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟังไม่ผิดค่ะ ที่รายการนี้เท่านั้นแล้วส่งฟรีทั่วประเทศสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย คือแป้งของน้องออนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแป้งที่เนื้อบางเบา แต่ปกปิด เพราะปัญหาของน้องออนคือ หนึ่ง เราเป็นคนผิวแพ้ง่าย สอง พออายุมากขึ้นเราต้องการอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมาก กันน้ำกันเหงื่อ ใครมีรอยสิวอะไรเงี้ยสามารถปกปิดได้กบได้ค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือมัลติซอร์เนื้อแป้งเนี่ยจะละเอียดมาก สามารถเคลือบอยู่บนผิวได้ แล้วในตัวแป้งเนี่ยผสมสารสกัดที่บำรุงผิวไปในตัว มีทั้งฟูลาลินให้ผิวของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใส มี golden seed แล้วแป้งออนอนงมี สองเบอร์เท่านั้นค่ะ ศูนย์สอง ใครขาวแบบน้องออนเนี่ย ศูนย์สอง พี่แหม่มเนี่ยได้เลย
อย่างของพี่สุล่ะคะ
ถ้าพี่สุเนี่ยผิวสองสีใช้เบอร์ ศูนย์สาม ใช่ค่ะพี่สุมีมีรอยตรงนี้นิดนึงนะคะขออนุญาต
ลองดูอ่า
สวยสวย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เมื่อกี้เบาจางลงเลยแต่เบาๆหายไปเลย
หายเห็นไหม
จริงด้วย
นี่เห็นไหมมันจะแบบจางลงใช่
ไม่ลอย
เนื้อบางเบาแล้วก็มีกันแดด เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะปกปิดป้องกันปกป้องแล้วยังป้องกันแสงแดดอีก ด้วยความที่เราเป็นแม่บ้านค่ะพี่ตั๊กค่ะพี่ๆค่ะ เราก็อยากจะได้อะไรที่รวดเร็ว แต่ยังเน้นธรรมชาติอยู่ ซึ่งน้องออนว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณแม่บ้านหลาย ๆ คน คุณผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยต้องการตามหา แล้วน้องออนเป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วย มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าไหน ๆ เราจะทำ product ออกมาสักหนึ่งตัวแล้วเนี่ยแล้วเราก็ใช้ชื่อเสียงของเราเนี่ยการันตีว่ามันมันใช้ดีจริง ๆ แล้วเราถึงบอกต่อ ถ้าเราบอกไปแล้วเนี่ยถ้าคนใช้แล้วบอกไม่ดีนู้นนี่นั่นเนี่ยมันก็เสียถึงเราด้วย เพราะฉะนั้นโรงงานที่ผลิตเนี่ยเราก็ต้องเลือกโรงงานที่ดี เพราะฉะนั้นแป้งออนอนงเนี่ยการันตีได้ว่าเนื้อบางเบาป้องกันแสงแดด ปกปิดปกป้องควบคุมความมันได้ยาวนาน และอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมเซตแป้งสามตลับ กันแดดก็ไม่น้อยหน้า แล้วในกันแดดนั้นต้องขออนุญาตบอกพี่ๆเลยค่ะว่ามันเกลี่ยง่ายมาก ใช่ ไม่ว่าคุณจะแต่งยังไงอะไรยังไงผิวแบบไหนเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยเลย
มันสว่างขึ้นแต่มันไม่วอกนะ
ใช่กันแดดอันนี้ไม่มีขายนะคะ เราให้เฉพาะคนที่ซื้อในรายการ
อันพูดเซตอีกครั้งหนึ่งได้อะไรบ้างน้องออนจ๋า
ปกติแล้วแป้งหนึ่งตลับเนี่ยนะคะแปดร้อยเก้าสิบแต่วันนี้เราจัดเซตพิเศษให้คุณผู้ชมเลยค่ะ จะได้แป้งไปทั้งหมดสามตลับด้วยกันนะคะเพียงแค่คุณเลือกสีให้เหมาะสมกับผิวของคุณถ้าคุณขาวใช้เบอร์ศูนย์สองแต่ถ้าผิวสองสีใช้ศูนย์สามแป้งสามตลับกันแดดเนื้อใยไหมอีกหนึ่งขวดสร้อยพร้อมต่างหูอีกหนึ่งชุดราคาเต็มคือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็สามารถจ่ายเงินปลายทางได้ ต้องรีบๆโทรนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หรือที่ ไลน์ แอด แอท ที วี Direct นั่นเองค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทอนหนึ่งบาทเนี่ยคุณได้ทั้งหมดแป้งเนี่ยสามตลับแล้วก็จะมี
สามตลับ กันแดดผสมรองพื้นเนื้อใยไหมอีกหนึ่งขวดสร้อยพร้อมต่างหูอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณแม่แม่เอาไปฝากคุณยายคุณย่าอะไรเงี้ยได้หมดเลยไงชอบแน่นอนนะคะ
กันแดด
วันนี้โปรพิเศษเลยนะคะสำหรับแป้งออนอนงค่ะ ปกติแล้วราคา หนึ่ง ตลับนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้เราจัดเป็นเซตให้คุณจะได้รับแป้งไปทั้งหมด สาม ตลับ กันแดดผสมรองพื้นอีก หนึ่ง ขวดนะคะ แล้วก็จะมีสร้อยพร้อมต่างหูอีก หนึ่ง ชุด ราคาเต็มนะคะคือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หรือที่ ไลน์ แอด แอท ที วี Direct นั่นเอง หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ รวมไปถึงสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยค่ะ ที่ร้านเนี่ยไม่ได้ราคานี้นะ เพราะว่ามีคนถามไปในใน Instagram น้องออนในเอ่อ Facebook น้องออน
จะเอาราคานี้
จะเอาราคานี้บอกว่าราคานี้มันเป็นโปรโมชั่นที่เรามาออกในรายการ แต่ถ้าที่ร้านเนี่ยก็ขออนุญาตนะคะว่าราคาตามปกติ เป็นคุณแม่ก็อย่าหยุดสวยนะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าดูแลตัวเองยังไงแต่น้องออนเชื่อว่าด้วยสภาพอากาศเนาะมลพิษ หรือว่าแม้แต่ปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยร่วงโรยไปได้ตามกาลเวลา แต่เราก็ต้องมีเครื่องมือที่จะช่วยเหลือดูแลเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอย่าหยุดสวยค่ะ เป็นคุณแม่อย่าหยุดสวย
วันนี้ต้องขอขอบคุณแป้งออนอนง
เนาะ
ค่ะวันนี้มาในรายการเราถือว่าเป็นการ welcome น้องกลับมาในวงการอีกครั้งหนึ่ง ติดตามผลงานได้ ติดตาม Product ทุกตัวของน้องออนได้ สั่งซื้อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ วันนี้ขอบคุณน้องออนมาก
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาล่ะเรื่องความสวยความงามมาพร้อมคำคมค่ะพี่สุขา
คำคมวันนี้นะคะ อยากสวยก็ต้องแต่ง แต่ถ้ามีเลขสลากกินแบ่งก็บอกกันสิ
บอกกันบ้างบอกกันบ้าง
คุณน่ะต้องบอก
เวลาเขามีเลขเขาไม่บอกกันหรอกค่ะ มันเคลื่อนหมดอ่ะไปละ
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันนะคะกับพวกเรานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
เวลาบ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรงทางช่องวันนะจ๊ะวัน
สวัสดีค่ะ
นี้บ๊าย บาย
ชั่วไม่ต้องอาย
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ